วันนี้เราอยู่ที่ Covermark ด้านหลังผมไม่ใช่นะคุณลูกค้านะ นี่ผมหันหน้ามาตรงนี้ กล้องผมมีความสามารถพิเศษ นี่เคาน์เตอร์ Covermark อยู่ตรงนี้นะครับ วันนี้เราจะมาลดราคาพิเศษทางไลฟ์สดคุณลูกค้า แล้วก็ช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับเตยนะคะ เช่นเดิมนะคะ ในรายการไลฟ์สดของเพจ Taweekit Supercenter นะคะ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้เตยก็มีโปรโมชั่นดีๆค่ะ มาแนะนำคุณลูกค้านะคะ แล้วก็ในส่วนของคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้าน หรือว่าในส่วนของลูกค้าที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะ ก็มีความเป็นห่วงเป็นใยในช่วงของโควิดนะคะ อย่าลืมนะคะคุณลูกค้าสวมแมสนะคะ ตลอดเวลานะคะ เพื่อป้องกันตัวเราเองแล้วก็บุคคลรอบข้างด้วยนะคะ วันนี้นะคะพบกับโปรโมชั่นของ Covermark นะคะ ก็จะเป็นโปรเด็ดๆนะคะ แล้วก็ส่วนลด 20% ทั้งเคาน์เตอร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เท่านั้นนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนที่คุณลูกค้าช็อปเครื่องสำอางนะคะ ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง Covermark ครบ 2,500 บาทนะคะ ก็จะได้ของแถมเป็นโฟมนะคะ 1 ชิ้นนะคะ คุณลูกค้า อันนี้ในโปรช็อปแล้วลดแล้วเหลือ 2,500 บาท จากราคาลดจากป้าย 20% นะคะ 2,500 บาทก็จะแถมเป็นโฟม 1 ชิ้นค่ะ คุณลูกค้า ในส่วนของคุณลูกค้าที่ช็อปครบ 3,500 บาทนะคะ ก็จะมีของแถมเป็นชุดเซตค่ะ ก็จะมี เป็น cleansing oil นะคะ แล้วก็เป็นโฟมค่ะ ในตัวผลิตภัณฑ์ก็จะเป็น ตัวนี้นะคะตัวนี้ช็อปครบ 3,500 บาทนะคะ ก็จะได้เป็นโปรแถมชุดนี้ค่ะ คุณลูกค้านะคะ แล้วก็ในส่วนที่ช็อปครบ 5,000 นะคะ 5,000 จะได้เป็นกระเป๋าสีชมพูค่ะ กระเป๋าสวยๆค่ะ กระเป๋าน่ารักนะคะ แล้วก็ในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่มีในกระเป๋าก็จะมีสินค้าอยู่ มี Moisture Charge นะคะ ตัวนี้เป็นบำรุงค่ะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผิว ขาดน้ำนะคะ ผิวขาดความชุ่มชื้น แล้วก็จะมีกันแดดค่ะ ไว้พกพาเวลาเดินทาง กันแดดสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้งนะคะ คุณลูกค้า ถ้าช็อปครบ 5,000 มีของแถมให้เลือก 2 อย่างค่ะ ก็จะมีร่มให้ด้วยนะคะพี่ปอหนูขยับได้เนาะ จ้ะ ในส่วนของร่มนะคะ คุณลูกค้าช็อปครบ 5,000 นะคะ ยอดลดจากป้ายแล้วนะคะ 20% ก็จะได้ร่มแถมสวยๆเข้ากับบรรยากาศด้วยนะคะ วันนี้ฝนตกด้วยค่ะ คุณลูกค้าคนไหนพร้อมที่จะรับก็ สามารถทักมาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการ 24 ชั่วโมงค่ะคุณลูกค้า อันนี้ในส่วนของร่มนะคะ ได้นะพี่ปองเนาะ แล้วก็ในโปรพิเศษนะคะ ที่เตยมาแนะนำแล้วก็เสนอวันนี้นะคะ ก็เริ่มจัดรายการตั้งแต่วันที่ 10 ตุลานะคะ ถึง 31 ตุลานะคะ คุณลูกค้า ก็ในส่วนของโปรพิเศษก็จะมีเพิ่มเข้ามา ในส่วนของลูกค้าที่ช็อปครบ 3,500 บาทนะคะ ก็จะได้ของแถมเพิ่มอีก 1 ชิ้นเป็น แป้งฝุ่นนะคะแป้งฝุ่นตัวนี้สำหรับคนลูกค้าที่มีปัญหาในเรื่องผิวมันหรือว่าผิวแห้งก็ใช้ได้มี Pore Powder 50 Moisturizer 50 ก็คือมีความชุ่มชื้น 50 แล้วก็มีความสว่าง 50 ค่ะคุณลูกค้าในส่วนที่ช็อปครบ 5,000 นะคะก็จะได้ของแถมเพิ่มเข้ามาอีกค่ะชุดนี้ถือว่าคุ้มมากๆค่ะคุณลูกค้าช็อปคุ้มคูณ 2 นะคะตัวนี้ก็จะได้เป็นเซลเป็นโลชั่นนะคะ โลชั่นของเซลแอดวานซ์ค่ะแล้วก็จะเป็นตัวมาร์กนะคะแผ่นมาร์กสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้งผิวหย่อนคล้อยผิวไม่กระชับตัวนี้แถมให้พิเศษแบบจุใจไปเลยค่ะคุณลูกค้า อันนี้ในโปรของแถมนะคะ แล้วก็ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะคะสำหรับลูกค้าที่มีคะแนนบัตร KTC ลูกค้าที่ใช้บัตร KTC ช็อปเวลาซื้อของนะคะลูกค้าที่มีคะแนนบัตรเท่ายอดซื้อในส่วนของ KTC รับส่วนลดเพิ่มอีก 25% จากคะแนนในบัตรนะคะเพียงคุณลูกค้ามียอดซื้อเท่ากับ มีคะแนนในบัตรเท่ากับยอดซื้อที่คุณลูกค้าช็อปอยู่นะคะคุณลูกค้าสามารถนำมาใช้ได้อีก 25% จากราคาป้ายได้เลยค่ะคุณลูกค้า คราวนี้มาพบกับผลิตภัณฑ์นะคะ พี่ปองหนูจะไปทางนี้
ได้ได้ได้ ตามตลอดวันนี้ตามตลอดเออ
<laughs> ค่ะตามติดตามนะคะ
นี่
วันนี้นะคะในส่วนของผลิตภัณฑ์ของเครื่องสำอางแบรนด์ Covermark นะคะก็จะมีหลากหลายนะคะมีทั้งครีมล้างเป็น ล้างเครื่องสำอางแล้วก็เป็นโฟมนะคะเป็นกันแดดแล้วก็เป็นแป้งฝุ่นแป้งแข็งแล้วก็ตบท้ายด้วยบำรุงนะคะคุณลูกค้าวันนี้จะมาเสนอคุณลูกค้าเกี่ยวกับการแต่งหน้ายังไงให้ติดทั้งวันแต่งหน้ายังไงไม่ให้แมสเนี่ยไม่ให้แป้งเนี่ยเลอะติดแมสนะคะช่วงนี้สถานการณ์ของโควิดก็คือยังไงเราก็ต้องแบบใส่แมสตลอด 24 ชั่วโมงอยู่แล้วค่ะคุณลูกค้าจะขาดความสวยหรือว่าจะขาดแป้งหรือว่าจะขาดบำรุงไม่ได้นะคะ คือถ้าเป็นของ Covermark นะคะเครื่องสำอางของเขาก็จะเริ่มกันที่กันแดดนะคะกันแดดของ Covermark ก็จะมีตัวนี้เลยนะคะตัวนี้จะเป็นตัว Connecting Base นะคะสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาเรื่องผิวมันรูขุมขนกว้างนะคะตัวนี้จะเหมาะสำหรับคุณลูกค้ามากเลยค่ะทำให้ผิวเรามีความเรียบเนียนปรับสภาพทำให้ผิวเราสว่างขึ้นอีกหนึ่งระดับนะคะมี Pore Powder ค่ะคุณลูกค้าเพิ่มความสว่างให้กับผิวหน้าอำพรางพวกเม็ดสีผิวด้วยนะคะทำให้แป้งหรือว่ารองพื้นหรือว่าแป้งฝุ่นที่เราใช้อยู่เนี่ยติดทนได้นานด้วยค่ะสาวๆผิวมันต้องช็อปตัวนี้ไปใช้เลยนะคะ ในส่วนของสาวๆที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้งนะคะเขาเอามาก็จะมีกันแดดค่ะเป็นตัวนี้ค่ะ Moisture Clear Base สำหรับลูกค้าที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้งนะคะใช้รองพื้นไม่ติดหน้าใช้แป้งไม่ติดหน้าก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะคุณลูกค้าเป็น Moisture Clear Base สำหรับลูกค้าที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้งทำให้ผิวเรามีความเรียบเนียนเวลาที่เราใช้แล้วทำให้แป้งหรือว่ารองพื้นที่เราใช้อยู่ติดได้นานแล้วก็ไม่หลุดลอกระหว่างวันด้วยค่ะแล้วสีก็จะไม่ drop ด้วยนะคะคุณลูกค้าตัวนี้มีค่ากันแดดอยู่ที่ 35 เท่า PA 3 บวกนะคะสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้งช็อปได้เลยค่ะ ตัวนี้ขอโทษทีนะคะตัวนี้ค่ากันแดดอยู่ที่38เท่านะคะ PA 3บวกนะคะคุณลูกค้าช็อปกันได้เลยนะคะสำหรับสาวผิวมันค่ะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะคุณลูกค้าเป็น CC ครีมค่ะเป็นสินค้าตัวใหม่ของ Covermark สินค้าตัวนี้วางจำหน่ายที่เคาน์เตอร์แล้วนะคะตัวนี้จะมีเป็น CC ครีมสำหรับลูกค้าที่ชอบการแต่งหน้าแบบรวดเร็วชอบการแต่งหน้าแบบไม่อยากใช้รองพื้นชอบการแต่งหน้าแบบใช้เวลาน้อยนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่ค่อยมีเวลาในการแต่งหน้าหยิบตัวนี้มาใช้ได้เลยค่ะตัวนี้เป็น CC ครีมค่ะคุณลูกค้ามี2สีให้เลือกนะคะมีเบอร์1แล้วก็เบอร์2ค่ะเบอร์01สำหรับคุณลูกค้าที่มีปัญหาเบอร์01นี่สำหรับลูกค้าที่ผิวขาวนะคะเบอร์02สำหรับลูกค้าที่ผิวขาวเหลืองค่ะ ผิวขาวเหลืองแล้วก็เป็นธรรมชาตินะคะตัวนี้เป็น01สำหรับลูกค้าที่มีผิวขาวออกชมพูสามารถใช้ได้เลย ตัวนี้มีค่ากันแดดอยู่ที่50เท่า PA 4บวกนะคะค่ากันแดดสูงสุดของ Covermark ค่ะเป็น CC ครีมค่ะเนื้อละเอียดค่ะสามารถใช้แทนรองพื้นได้เลยหรือว่าคุณลูกค้าจะใช้กับรองพื้นก็ได้ก็จะทำให้แป้งเนี่ยค่ะแป้งฝุ่นที่เราใช้อยู่เนี่ยค่ะติดทนนานแล้วก็ไม่เลอะติดแมสนะคะตัวนี้ เวลาที่ลูกค้าใช้แล้วนะคะความเนียนความละเอียดของผิวค่ะตัวนี้เขาจะมีความละเอียดสูงนะคะสามารถที่จะใช้แล้วลงแป้งฝุ่นได้เลยนะคะคุณลูกค้าตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,350 นะคะโปรช่วงนี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะคุณลูกค้าลด 20% จากราคาป้ายนะคะก็จะเหลืออยู่ที่ 1,080 บาทค่ะคุณลูกค้าสามารถที่จะใช้ควบคู่กับแป้งฝุ่นได้เลยนะคะแป้งฝุ่นก็จะเป็นตัวนี้ค่ะคุณลูกค้าเหมือนที่เตยบอกในตัวที่มีของแถมนะคะตัวนี้เป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะตัวนี้จะมีมอยเจอไรเซอร์50แล้วก็ Proof Powder 50นะคะตัวนี้จะสวยค่ะเนื้อแป้งจะละเอียดนะคะหรือว่าคุณลูกค้าจะใช้กับแป้งแข็งเลยก็ได้นะคะ ลง CC ครีมเสร็จใช้แป้งแข็งได้เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็อยู่ที่ 2,200 นะคะ 20% จากราคาป้ายเหมือนกันค่ะคุณลูกค้าก็จะอยู่ที่ 1,760 บาทแต่ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าเก่าที่ใช้อยู่แล้วนะคะสามารถที่จะช็อปเฉพาะ refill ได้นะคะจาก 1,500 เหลือ 1,200 ถ้วนค่ะ สำหรับลูกค้าใหม่ก็ ช็อปเสร็จช็อปครบโปรที่เรามีก็แถมของแถมแล้วก็สมัครสมาชิกใหม่นะคะคุณลูกค้า ในเรื่องของแป้งในเรื่องของกันแดดนะคะแล้วก็มาต่อกันด้วย ผลิตภัณฑ์ล้างเครื่องสำอางนะคะก็จะมีอยู่2แบบนะคะจะมีแบบน้ำนมแล้วก็จะมีแบบ oil นะคะน้ำนมพี่ปองจะไปยืนข้างหน้าก็ได้ไหมคะ เพื่อที่แบบได้ไม่ต้อง
ไม่เป็นไร
นี่แล้วพี่ปองเนาะ เดี๋ยวนะคะ <laughs> ไม่ละจำจะค่ะ
สนุก
ค่ะ
เสียงชัดเจนดี
ค่ะ ก็สำหรับลูกค้าที่แต่งหน้าบางเบานะคะคุณลูกค้าแต่งหน้าเบาๆแต่งหน้าในวันที่แบบว่าไม่ได้ออกไปทำงานหรือว่าแต่งหน้าแบบไม่ได้จัดเต็มนะคะแต่ว่าก็ยังมีการแต่งหน้าอยู่หรือว่าไม่แต่งหน้าเลยยังไงเตยก็ขอแนะนำผลิตภัณฑ์ล้างเครื่องสำอางนะคะเป็น Treatment Cleansing Milk นะคะตัวนี้จะเป็นน้ำนมนะคะที่เวลาที่ เวลาที่เราใช้ล้างเครื่องสำอางเนี่ยเวลาที่เจอกับผิวแล้วเขาจะแตกตัวแล้วก็ตัวเนี้ยจะสามารถล้างได้สะอาดล้ำลึกและไม่แห้งตึงหลังการล้างมีสารให้ความชุ่มถึง 89% นะคะคุณลูกค้าไม่เกิดการระคายเคืองด้วยค่ะเหมาะสำหรับลูกค้าที่เป็นสิวผิวมันหรือลูกค้าไม่ได้แต่งหน้าหรือลูกค้าแต่งหน้าบางเบาตัวนี้สามารถช็อปได้เลยนะคะ ยังไงก็เชิญคุณลูกค้าที่เดินผ่านไปผ่านมาหรือว่าคุณลูกค้าที่อยู่ทางเพจหรือคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านสามารถมาทดลองผลิตภัณฑ์ได้นะคะ ในส่วนของคุณลูกค้าที่แต่งหน้า ทำงานทุกวันต้องแต่งหน้าต้องใช้รองพื้นต้องแต่งหน้าแบบจัดหนักจัดเต็มก็จะเป็น step เดิมค่ะก็จะเป็น Deep Cleansing Oil Oil ตัวนี้เป็นน้ำมันค่ะสามารถล้างได้สะอาดล้ำลึกแล้วก็ไม่แห้งตึงหลังการล้างไม่เกิดการระคายเคืองผิวด้วยนะคะตัวนี้คุณลูกค้าสามารถเอาไว้ในห้องน้ำได้เลยนะคะก็เวลาที่จะล้างก็คือกดแล้วก็คลึงทั่วหน้าเลยสามารถล้างออกด้วยน้ำได้เลยนะคะ จบการล้างเกี่ยวกับเครื่องสำอางล้างแบบว่าล้างพวกครีมรองพื้นล้างแบบคราบเหงื่อไคลล้างความสกปรกออกเรียบร้อยยังไงก็ขาดไม่ได้ค่ะคุณลูกค้าคุณลูกค้าต้องต่อด้วยโฟมนะคะ ตัวนี้จะเป็นโฟม mineral wash ตัวนี้จะเป็นโฟมมาร์กตัวนี้เนื้อครีมของเขาจะเป็นสีน้ำตาลเวลาที่คุณลูกค้าใช้นะคะขยี้ให้เกิดฟองสีขาวแล้วก็สามารถมาร์กหน้าทิ้งไว้ได้นะคะก่อนที่จะไปแบบ อาบน้ำหรือทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้จะให้ความชุ่มชื้นหลังการล้างแล้วก็มีคุณสมบัติเด่นๆค่ะคุณลูกค้าช่วยผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวเก่าเสริมสร้างเซลล์ผิวใหม่แล้วก็ไม่แห้งตึงหลังการล้างเวลาที่เขาเคลือบไปกับผิวแล้วนะคะเขาจะสามารถดึงพวกสิ่งสกปรกตกค้างที่อยู่ตามรูขุมขนนะคะคุณลูกค้าออกได้สะอาดหมดจดแล้วก็ไม่แห้งตึงหลังการล้างด้วยค่ะอันนี้ขอฝากคุณลูกค้าด้วยนะคะ มาถึงผลิตภัณฑ์ค่ะผลิตภัณฑ์บำรุงผิวนะคะสำหรับสาวๆที่บำรุงผิวอยู่แล้วแต่ว่าไม่เกิดการที่แบบว่าบำรุงผิวแล้วแต่ผิวยังขาดความชุ่มชื้นบำรุงผิวว่าดีแล้วยังผิวยังมีความแห้ง เราสังเกตได้ยังไงคุณลูกค้าจะสังเกตได้หลังจากที่เราล้างหน้าด้วยโฟมหรือว่าล้างหน้าด้วยสบู่แล้วนะคะคุณลูกค้าผิวก็ยังมีความแห้งอยู่นั่นแสดงว่าผิวของคุณลูกค้าขาดน้ำค่ะ ตัวนี้เลยค่ะคุณลูกค้าผลิตภัณฑ์ของ Covermark จะเป็น Covermark Moisture Charge Serum ค่ะตัวนี้จะเป็นเนื้อ booster serum นะคะจะมีความชุ่มชื้นแล้วก็เวลาที่สัมผัสกับผิวเนี่ยค่ะจะแตกตัวเป็นน้ำแล้วก็สามารถที่จะซึมเข้าสู่ผิวได้ง่ายทำให้เซลล์ผิวชั้นหนังกำพร้า อ่อนนุ่มแล้วก็เพื่อที่จะดึงสารบำรุงตัวอื่นเนี่ยค่ะให้ซึมเข้าสู่ผิวได้ง่ายตอนนี้จะตอบโจทย์ปัญหาสาวๆที่มีผิวแห้งนะคะผิวแห้งผิวมันสามารถที่จะใช้ได้ผิวแห้งไม่ว่าผิวแห้งหรือผิวมันนะคะคุณลูกค้าสามารถที่จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับแบบว่า ใช้แล้วแบบ แป้งไม่ติดหน้าใช้แล้วแบบบำรุงไม่ซึมเข้ากับผิวทำให้ผิวเราขาดน้ำค่ะตัวนี้เลยค่ะจะเป็นตัวเติมน้ำให้กับผิวนะคะคุณลูกค้า ต่อด้วยชุดผลิตภัณฑ์ ชุดบำรุงผิวของเซลล์แอดวานซ์โลชั่นนะคะเซลล์แอดวานซ์ WR เป็นชุดผลิตภัณฑ์ที่สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวหย่อนคล้อย ผิวไม่กระชับฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ก็คือรวมทุกอย่างในความหย่อนคล้อย ผิวไม่กระชับ ผิวไม่เต่งตึงนะคะ ผิวไม่สวย ด้วยว่าเรื่องของอายุเราเพิ่มมากขึ้น ว่าด้วยเรื่องของวัย ว่าด้วยเรื่องของความเครียด ว่าด้วยเรื่องของทุกสิ่งอย่างมลพิษมลภาวะทุกสิ่งอย่างในระหว่างวันนะคะ ตอนนี้เป็นสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้ผิวเราเนี่ยเสียการทรงตัวนะคะ ก็หลังจากที่เราใช้ Moisture Charge เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยเซรั่มตามด้วยโลชั่นนะคะ คุณลูกค้า จะเป็นโลชั่นตัวนี้ค่ะ เป็นโลชั่นเซลล์แอดวานซ์ WR ตัวนี้จะซึมเข้าสู่ผิวได้ง่ายนะคะทำให้ผิวเราเนี่ยมีความชุ่มชื้น มีสารสกัดจากดอกคาโมไมล์สีทองนะคะ ที่ทำให้เลือดเราเนี่ยหมุนเวียนได้ปกติทำให้หน้าเรามีความอิ่มฟูทำให้หน้าเรามีเลือดฝาด เพื่อที่จะดึงสารบำรุงตัวอื่นเนี่ยให้ซึมเข้าสู่ผิวได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ เป็นตัวเสริมสร้างเซลล์ให้กับผิวได้เป็นอย่างดีค่ะคุณลูกค้า ต่อด้วยตัวที่2นะคะ ก็จะเป็นเซลล์แอดวานซ์ เซรั่มนะคะ WR ตัวนี้จะซึมเข้าสู่ผิวได้ง่าย เนื้อครีมของเขาจะเข้มข้นค่ะ ต่อด้วยจากหลังจากที่คุณลูกค้าลงโลชั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็ตามด้วยเซรั่มค่ะ เซรั่มตัวนี้จะซึมเข้ากับผิวทำให้ผิวเรามีความชุ่มชื้นเรียบเนียน แล้วก็ไม่แห้ง แล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยมีความละเอียด แล้วก็ทำให้ผิวเรามีความแน่นมากยิ่งขึ้นนะคะ พูดง่ายๆค่ะ ตัวนี้จะยกกระชับเลยนะคะ ต่อด้วย night cream นะคะ คุณลูกค้า night cream ของซีรีส์นี้ก็จะเป็นเซลล์แอดวานซ์ครีม WR นะคะ ตัวนี้จะเป็นตะข่าย micro gel เป็นเจลที่เป็นตัวเคลือบผิวที่จะไม่ทำให้สารบำรุงที่ทั้ง 3 ตัวที่เรา บำรุงก่อนหน้านี้แล้วให้ระเหยออกมาข้างนอกค่ะคุณลูกค้า ตัวนี้จะสามารถเคลือบไว้แล้วก็ยังจะมี ตัว ทำสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาเรื่องสิวอะค่ะ ก็ยังที่จะสามารถใช้ได้ไม่เกิดการระคายเคืองนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะทำให้ผิวเรามีความยืดหยุ่นได้ดีทำให้ผิวเรามีความกระชับทำให้ผิวเรามีความเด้งฟูค่ะ หลังจากที่เราใช้ชุดนี้ค่ะ คุณลูกค้าตื่นมาเช้านี้เหมือนกับว่าเราได้ผิวใหม่เลย ผิวตัวนี้ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าใช้ทั้งชุดนะคะ จะเห็นผลหลังการใช้เพียงภายใน2 สัปดาห์นะคะ คุณลูกค้า ยังไงก็ขอฝากคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้าน คุณลูกค้าที่เดินผ่านไปผ่านมา หรือคุณลูกค้าที่กำลังชมไลฟ์สดอยู่ ยังไงแวะเข้ามาสอบถาม แวะเข้ามาทดลองผลิตภัณฑ์นะคะ หรือว่าจะสอบถามทางเพจผ่านเพจทวีกิจ หรือว่าจะสอบถามทางเพจของ ตัวเองของทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์นะคะ ยินดีที่จะตอบ ยินดีที่จะให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงค่ะคุณลูกค้า และช่วงนี้ก็ยังมีช็อปผ่านเพจนะคะ ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ บริการส่งฟรีค่ะ คุณลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เพียงคุณลูกค้าโอนเงินเข้าของ บัญชีของทวีกิจนะคะ เดี๋ยวทางเตยเนี่ยจะดำเนินการต่อ แล้วก็จะเป็นการจัดส่งแล้วก็ส่งเอกสารให้คุณลูกค้าดูนะคะ ตัวนี้ยังไงก็ขอฝากคุณลูกค้าด้วยนะคะ ในช่วงหน้าฝนในช่วงโควิด ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
วันนี้นะครับขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามชมในวันนี้นะเดี๋ยวจะเจอกันในช่วงต่อไปของรายการนะคุณลูกค้า วันนี้ขอบคุณคุณลูกค้ามากๆเลยสวัสดีครับ แล้วก็ขอบคุณน้องเตยด้วยนะจ๊ะคุณลูกค้าตบมือน้องเตยหน่อยเร็วโอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบาย